สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ ทำกินเองไม่ต้องซื้อวันนี้นะคะ เรามาทำไข่เจียวใส่กระเจี๊ยบกันแบบนี้นะคะ ทุกคน หน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะ เราไปทำกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมกระเจี๊ยบแบบนี้แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้เรียบร้อยเสียก่อนนะคะ ทุกคน ต่อด้วยไข่นะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมดห้าฟองค่ะ มาค่ะ เรามาหั่นกระเจี๊ยบกันเลย หั่นซอยกระเจี๊ยบเลยนะคะ เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี้กระเจี๊ยบที่เรานำมาทั้งหมดใช้หมดนี่เลยนะคะ กินผักเยอะๆค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนั่นเองค่ะ หั่นซอยกระเจี๊ยบแบบนี้นะคะ หมดนี่เลยค่ะที่เราเตรียมมา เรียบร้อยแล้วเราก็ตอกไข่เลย วันนี้ใช้ไข่ห้าฟองนะคะ ทุกคน เมื่อตอกไข่เรียบร้อยแล้วใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสักเล็กน้อยแล้วก็ตีไข่แบบนี้เลยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ต่อจากนั้นก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ คนๆๆให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอากระเจี๊ยบใส่ลงไปเลย กระเจี๊ยบที่เราหั่นไว้นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ นี่มาเจียวกันเลยค่ะทุกคน ละเลงละเลงน้ำมันบนกระทะนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เตรียมไว้ใส่หมดนี่เลยนะคะ พร้อมเจียวแล้วค่ะ เทลงไปเลย นี่รอสักพักนะคะ เริ่มฟูขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวไข่จะไม่สุกข้างล่างจะไหม้นั่นเองค่ะ นี่รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะได้แล้ว มาค่ะ เรามาพลิกกันเลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะกรอบๆสักเล็กน้อยค่ะทุกคน รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อไข่สุกแล้วเราก็สามารถที่จะยกขึ้นไปได้เลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วเทใส่จานเลยค่ะ นี่เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ไข่เจียวกระเจี๊ยบของเราหน้าตาก็น่ากินเหมือนกันนะคะ ใส่กระเจี๊ยบเยอะๆแบบนี้กินกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะ ลองไปทำกินกันดูค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ